สวัสดีค่ะ Good morning กับ Red Lifestyle Channel นะคะ
Let's go.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Lynton Lynmouth นะคะ
House up the hill, but they got a good view.
วันนี้ก็ฟ้าครึ้มนะคะ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินใน town กันนะคะ เดินที่ Lynton นะคะ พาตามมานะคะกับยายหันหน้ามา Lynton Cliffway
Must come in inside.
เดินต่อไปนะคะ
งามค่ะของงามค่ะ
เมืองเขาขายเนี่ย ตลาดทางนี้เขายาง ขายหมวก เครื่องบิน เขาก็สิมี ตอนนี้เขากำลังตั้งร้านมันยังตะเสาอยู่
เป็นหวีบ่หรือเป็นหยัง
เห็นไหมยาย อ่ะยืนโช look at me. โอเค ยืนยิ้มยาย โอเค
มันมันหักอยู่บ่
จ้ะอ่ะ
นะ
ยืน
ลงไปเที่ยว
อ่ะ จ้าลงไปข้างล่างอีกเมืองเมืองหนึ่ง
แขนมาเอาอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ตัวลงไปเที่ยว
อืม สวยนะ พี่เออเลย
I don't remember yet.
ยังเสีย
สุกมือแล้ว
ตอนนี้เรายืนเข้าคิวนะคะ รอซื้อตั๋วนะคะ Cliff to the Cliff Railway ลงไปข้างล่างนะคะ มา อ่า อายายตอนนี้เราอยู่ใน อ่า คลิปที่จะลงไปข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวมึงแก้ว
<laughs>
Do a challenge. See if you can finish it before they got to the bottom.
เอาเรากำลังลงลิฟต์ลงไปนะคะ ลงข้างล่างแล้วนะคะ จอดแล้ว ตอนนี้เรามาถึงริมหมัดแล้วนะคะ อ่า มากับยายแล้วนะคะ ถึงริมหมัด ร้าน ขายของที่ระลึก อันนี้ก็ขายรองเท้ายางทะเล ซุ่มเนี่ย <laughs> Everybody turn face yeah cheese เนี่ยลูกได้พับพร้อม อ่า ได้พับ
เป็น
<laughs>
นี่ห้อมอุ่น <laughs> ใส่อังกฤษได้บ้าง
อ่า โอเคแล้วใช่ไหม
เออเห็นละ
บรรยากาศนะคะ
สวยมากบรรยากาศ
อันนี้ริมหมัดนะคะ ริมหมัดนี่ริมหมัด ข้างบนนะริมตัน นี่ริมหมัด
What do you fancy doing there? Do you just walk?
โอเค
ตอนนี้เขาจะไปใส่ซื้อเสื้อกันหนาว
บรรยากบรรยากาศ บรรยากาศนะคะ ยายไปยืนกับตาเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ หันหน้ามาตาหันหน้ามา โอเคหันหน้ามาที่ระลึกของที่ระลึก อ่าฮะ
อ๋อมีอันนี้อีกอะ
มาสั่งกาแฟนะคะ แล้วเราก็จะไปนั่งตรงนู้นกันนะคะ กับตากับยาย Move back then. <laughs> ร้านกาแฟน่ารักนะคะ ว้าว นั่งพักกินกาแฟกันนะคะ เขาการกุศลคันอยากได้ก็หยิบเอาแล้วก็เอาเงินเหรียญลงไปหัน อันนี้ก็ หาเงินให้เด็กน้อย Children Hospital เอ่อ Hospice Southwest นี่ Wishing Well จังซี้นะ นี่มอง Wishing Well
พอได้ไหม เออจะเล่นเอาคนคนเขาจะลงคนจะนี่นะ
หันหน้ามาทางนี้ยายมาทางนี้ถ่ายรูป
สวยมากสวยมาก
สวยมากอ่ะมันเขาตกปลา
สวยมาก
fishing
Nice view back of the railway there.
เอาพ่อ พ่อเห็นบ่นั่นขึ้นไปน่ะจ้า
ถ่ายรูปไว้แล้ว
โอเค
ก็ไม่บอก
จ้า โอเค
So steep.